สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะ มื้อนี้ออร่าพาพี่พาน้องมาเบิ่งน้ำแม่น้ำเจ้าพระยา น้ำไหลมาจากทางเหนือพี่น้อง โอ้โห อันนี้เฮาอยู่จังหวัดสิงห์บุรี บุรี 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 พี่น้อง อันนี้หน้าท่า หน้าท่าบ้านเขา น้ำปิ่มขึ้นมาขนาดนี้พี่น้องเลย น้ำไหลหลวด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  น้ำไหลหลวดหลวดหลวดอยู่ ฝั่งกันนั่นท่วมแล้วพี่น้อง ไหลเข้าบ้านแล้วพุ้นน่ะ น้ำหลายแฮงนี่ น้ำไหลแฮงพร้อม เป็นตาย้านแฮงนี่ น้ำไหลหลวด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  เป็นตาย้าน เบิ่งฝั่งกันนั่นพี่น้อง โอ้ มองสุดลูกหูลูกตา เบิ่งฝั่งกันนั่นพุ้น ฝั่งบ้านคนทางนั้นท่วมแล้วพี่น้อง ไหลเข้าไป ทางวัดประโชติ ทางบางแคพุ้นน่ะ บ้านผู้ใดมีบ้านริมน้ำฝั่งนั้นท่วมพี่น้อง ท่วมละ แต่ว่าฝั่งนี้ยังบ่ท่วม เขามีคันคูกั้น แต่ว่าฝั่งนี้ปิ่มประมาณนี้พี่น้อง เหลือส่ำนี่ แล้วฝั่งนั้นท่วม พุ้นน่ะ น้ำบักหลาย ไหลลวดลวดลวดอยู่ ฝั่งนั้นน่ะท่วมแล้วพี่น้อง พุ้น น้ำไหลแฮงขนาด ไหลแฮงมาก น้ำก็ขุ่นไหลแฮง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ออร่าเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย